ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Grand Opening The Pizza Company เมืองแป้ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ๆ เลยนะครับผมที่ The Pizza Company นะครับได้เลือกจังหวัดแพร่ของเราเป็น Flagship Store นะครับของ The Pizza Company แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมในสไตล์เรือนไม้ประดับลายฉลุครับหรือว่าเรือนขนมปังขิงนั่นเองครับ ไม่เพียงแต่มอบสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้พวกเรา แต่ยังรังสรรค์นะครับเมนูพิเศษเมนู special ที่กินได้ที่นี่ The Pizza Company เมืองแป้ที่นี่ที่เดียวครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกคนได้มาร่วมงานในการเปิดตัวร้าน The Pizza Company ซึ่งเป็นร้าน flagship ของเราที่สาขาเมืองแพร่อย่างเป็นทางการในวันนี้นับเป็นก้าวสำคัญนะครับของ The Pizza Company ในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเปิดตัวสาขา The Pizza Company ที่จังหวัดแพร่ในครั้งนี้ครับ
ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะครับ ขอชื่นชม นะครับ และขอให้กิจการร้าน The Pizza Company แห่งนี้นะครับ จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดแพร่นะครับณบัดนี้และโอกาสต่อๆไป